หนุ่มศรรามลั่น ผมคือพ่อและแม่น้องวีจิ รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเพียงผู้เดียว คุณพ่อลูกหนึ่ง หนุ่มศรราม แจงผ่านไอจี ลั่นเป็นพ่อและแม่น้องวีจิคนเดียว รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง กลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวไปแล้ว สำหรับดาราหนุ่มคนดังหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ หลังเลิกรากับอดีตภรรยา ติ๊กกนิษฐริน ด้วยปัญหาเรื่องหนี้สินต่างๆ ตามที่เสนอไปแล้วนั้น ทำให้ตอนนี้หนุ่มศรรามได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องวีจิลูกสาวแต่เพียงผู้เดียว ล่าสุดคุณพ่อหนุ่มได้โพสต์คลิปลูกสาวคนสวย พร้อมระบุแคปชั่นว่า แม่บ้านแม่เรือนนะลูกนะ วีจิ ขออนุญาตเรียนให้แฟนคลับและทุกคนทราบว่า ผมคือพ่อและแม่ของวีจิคนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งค่าใช้จ่ายดูแล ค่าเล่าเรียนของชีวิตวีจิทั้งหมด อยู่ในความรับผิดชอบของผมแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้อื่นผู้ใดทั้งสิ้น งานนี้ไม่รู้ว่าที่หนุ่มศรรามออกมาชี้แจงว่าตนเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้กับลูกสาวแต่เพียงผู้เดียวนั้น จะเกี่ยวข้องกับก่อนหน้านี้ที่สาวติ๊กออกมาโพสต์หรือไม่ โดยมีการเขียนถึงเรื่องที่จะเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดให้ลูกสาวด้วย ทั้งนี้คลิปที่ติ๊กโพสต์นั้นเป็นโมเมนต์ที่ได้เจอน้องวีจิ พร้อมเขียนข้อความว่า ความรักความหวัง ความสดใส พลังใจของแม่ ขอบคุณนะคะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมสิ่งที่แม่กระซิบข้างหูนะลูก แม่รักวีจิ แม่อยู่นี่ไม่ทิ้งลูกไปไหน แม่สัญญา ลูกต้องเป็นเด็กดี แม่ทำภารกิจไม่นาน เพราะมีคนใจดีหลายคนยื่นมือช่วยให้งานแม่บ้างแล้ว ส่งพลังกำลังใจมาให้แม่ เพื่อแม่จะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งมีชีวิตที่มั่นคง จะได้มีเงินเก็บ และแม่จะเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดเหมาะกับลูกนะคะวีจิ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ